สวัสดีครับ พบกับลุงพีในรายการ Ground Weekly รายการที่จะนำเกมจากเว็บไซต์ GameRound ที่คุณเองก็โหลดและมารีวิวเล่นได้ฟรีๆ และสัปดาห์นี้เป็นเกม Positron X แนว Action Roguelike Shooter และ Module War แนว Real Time Strategy แน่นอนว่าตอนสมัครอย่าลืมใส่โค้ดของลุงพีด้วยนะครับ Positron X Positron Positron ไม่ตัวเราอยู่ในแคปซูลอะไรอย่างนี้เหรอ
เลเซอร์สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับน้องแว่นเขียวอีกแล้วนะครับ และตอนนี้ลุงพีกำลังจะเล่นเกม Positron X เป็นแนว action roguelite shooter นั่นเอง
เราฟื้นจากการหลับไหล และถึงเวลาที่เราจะได้ล้างแค้นไป
เฮ้ยอย่าเพิ่งรีบอย่างที่ทราบกันดีครับตัวเกมเป็นแนว roguelite ซึ่งการเล่นจะเป็นด่านๆหากตายแล้วก็จะเริ่มเล่นใหม่แต่ละเส้นทางของปลดล็อกจะไม่เหมือนกันนะครับ
เป็น stage เหมือน dungeon base ใช่ป่ะนี่คือ hub ของเราใช่ป่ะคือเราตื่นจากการหลับไหลแล้วก็เป็น hub ของเราแล้วเราก็ออกไปเข้า warp ประตู portal โอ้ดูท่าแล้ว ว้า ว้าฮ่าเฮาะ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 
Double kill.
Echo Scan โอ้โห เฮาะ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 เฮ้ยเฮาะเอ้ย เขามี shotgun แล้วเหรอวู้ฮู้ Room Secure เฮ้ย loot box
ซึ่งแน่นอนว่าแต่ละครั้งที่ผ่านด่าน คุณก็จะได้รับของไปตกแต่งเพิ่มเติม จะมี skill ต่างๆ มากมายเอาไว้ใช้ในการปราบบอสด้วย
หยุดเวลากดตัว Q สวาดู ว้าว้าเรียบร้อยชอบตรง loot box กันแหละโอ้โหรู้ใจ ผมมาถูกไหมครับเนี่ย
อย่างที่ทราบดูเหมือนว่าตอนนี้ลุงพีจะหลงแล้ว
ฮัลโหล somebody Unreal Engine Crash ทางตันเป็นเหตุสังเกตได้ เพราะฉะนั้นแล้วก่อนที่เราจะออกจากเกมให้ตรวจสอบด้วยว่าเรามาถูกทางหรือยัง เอ้ยเอ้ย เอ้ยเริ่มมีตัวใหญ่แล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย I love my shotgun เราเข้าใจอัลกอริทึมและการละเล่นของเกมเมื่อเราตายเราจะกลับมาตั้งแต่เริ่มใหม่เพราะฉะนั้นก็ให้รักษาตัวเองไว้ยิ่งชีพไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นรักษาตัวเองให้เป็นยอดดีแล้วก็ทำคะแนนให้สูงที่สุดที่จะทำได้ เกมนี้พยายามให้เราได้ speedrun ให้ฝึกความว่องไว แล้วก็ไหวพริบเพราะฉะนั้นก็อย่าตายบ่อยลุงพี
เฮ้ยมีการบอกตัวเองด้วยว่าอย่าตายก่อนที่เราจะไปบวกกับบอสนะก็จะมีห้องหนึ่งให้เราได้อัปเกรดนะครับคุณผู้ชมที่เล่นก็อย่าลืมอัปเกรดกันด้วยนะครับ
เอาล่ะผมพร้อมละ
Boss fight.
เอ้ย เอ้ยเอ้ยโอ้ยเพลงบันเว้ยเอ้ยวู้ฮู้
อะไรวะเนี่
Module War
และเกมที่ 2 ที่ลุงพีเล่นนั่นก็คือเกม Module War เราจะได้รับบทเป็นเอเลี่ยนสร้างฐานนะครับ แถมมีโหมดแคมเปญแล้วก็โหมดให้เราได้เล่นแยกต่างหากด้วยนะ
มันก็ดูน่าอยากแย้งดีนะ นี่คือเราใช่ไหมเนี่ยเราคือเจ้าตัวนี้อ่ะเราจะแยกร่างกันนะ โอ้โหเอาปากสร้างมาเขมือบ ล้ำลึก
ซึ่งการเล่นนั้นก็แปลกแหวกแนวเราจะสร้าง unit ขึ้นมาก็ต้องสร้างจากบริเวณตัวเราและแยกตัวออกเป็นกลุ่มได้โหดไหมล่ะคุณผู้ชม
เร็วเร็วเร็วสร้างปากล้อมรอบ เอ๊เราเป็นฐานใหญ่ เอาเด้เอาเด้ฉันมีปากเต็มเลยมาดูนี่ทำ damage ดูปลาไหลไฟฟ้าก็สู้นี่จีหอยใช่ไม่ได้ได้เวลาจีหอย นึกสภาพเหมือนเราเล่นยูริคือฐานแบบฐานเคลื่อนย้ายได้แล้วก็สร้างฐานในตัวแล้วก็แบบยิงอะไรเงี้ย เป็นแบบให้เราเคลื่อนที่ไปด้วยจัดการไปด้วยเจ๋งดีแล้วทรัพยากรคืออะไรอ่ะ
ดีมากนะครับที่ถามลุงพีซึ่งทรัพยากรหาจากแหล่งอาหารสีชมพูซึ่งเราต้องสร้าง unit ขึ้นมากินพอได้จำนวนมาก็ train unit พัฒนาเรื่อยๆได้เลยครับ
ปั๊ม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 ปะดามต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 ามปะดามปั๊มปะดามปั๊มปะดามดามดมปะดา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 ตูตูตูตอนนี้ความรู้สึกเหมือนสเต็มเซลล์สู้กันอยู่อะผมส่องกล้องจุลทรรศน์แล้วก็แบบสเต็มเซลล์ยาแก้พิษและไวรัสกำลังสู้กันอยู่ สู้มันลูกฆ่ามันทั้งหมด ฆ่ามันให้หมดฆ่าฐานมัน
โอ้โห มาจากไหนเนี่ย
ความรู้สึกหลังจากเล่นเกมนี้บอกได้เลยว่ามันไม่ motion sick ผมว่าแบบไม่ motion sick นะไม่ปวดหัวเหมือนสมัยแรกๆเล่น Doom นะแต่นี่ก็เกมนี้ก็ทำออกมาดีไม่รู้สิผมว่ามันก็โอเคนะยกเว้นที่จะกลับมาเล่นใหม่อ่ะมันเป็นแบบแนว stage stage ก็แบบท้าทาย random generate ทางเข้าประตูทางเข้าทางออกแล้วมียิ่งมีไอตัว mod มา installation มันก็ดูน่าสนใจอ่ะผมชอบสำหรับผมชอบผมไปรีวิวก่อนเป็นภาษาอังกฤษก่อน ก็หลังจากเล่นนะครับก็ interface บางสิ่งบางอย่างยังไม่ระบุ รูปลักษณะนะครับให้ชัดเจนก็ยังงงๆอยู่ในเรื่องของการเก็บ resource แล้วก็ในการทำความเข้าใจเบื้องต้นคือถ้าเกิดมาถึงไม่รู้เรื่องอะไรก็คือไม่รู้เรื่องอะไรเลยเพิ่งมาเข้าใจบางจุดว่าอ๋อตัว mouth หรือปากของตัวโมดูลเนี่ยมันกินแล้วมันได้ทรัพยากรครับก็ตามนี้สำหรับเกม Module War ครับจบ
จบกันไปแล้วสำหรับช่วงไฮไลท์และบรรยายความรู้สึกหลังจากเล่นเกมแน่นอนว่าคลิปอาจจะสั้นเพราะมันเป็นแค่น้ำจิ้มเมนูหลักจริงๆคุณผู้ชมต้องไปโหลดมาเล่นและชวนเพื่อนลองเล่นด้วยนะสำหรับวันนี้กระผมบัสเตอร์เช่หรือน้องเว้นเขียวคงต้องขอตัวลาไปก่อนยังไงก็อย่าลืมเล่นเกมให้มีประโยชน์หยิบประโยชน์มาจากเกมด้วยบ๊ายบาย
ก่อนที่เราจะจากกันไป คุณผู้ชมเองก็มีสิทธิ์ในการช่วยพัฒนาเกมเหล่านี้ได้ฟรีๆ เกมไหนว่าดีก็ดี แต่หากพบจุดที่กวนใจหรือบั๊กก็ต้องรีบแจ้งไปทางผู้พัฒนาให้รับทราบ
เกมดีมากเลยครับแต่แก้ไขตรงนี้ด้วยนะครับ
ใช่แล้วทางนั้นจะได้ปรับปรุงแก้ไขก่อนที่จะวางจำหน่ายในอนาคต หากคุณผู้ชมสนใจลุงพีแนบลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ